สวัสดีครับ ผมยอดยิ่งชโลปถัมภ์นะครับ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์เอกศิลปศึกษา ตอนนี้ทำการฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองนะครับ วันนี้จะมานำเสนอสื่อที่ได้ผลิตขึ้นมานะครับ เป็นสื่อที่คิดว่า มีความน่าสนใจแล้วก็สะดวกทั้งอาจารย์ผู้สอนแล้วก็ตัวนักเรียนนะครับ เป็นสื่ออินโฟกราฟิกครับ อินโฟกราฟิกใช่ครับ ก็ใช้โปรแกรม Canva นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างสื่อนี่ครับ สื่ออินโฟกราฟิก อย่างตัวนี้จะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีสีนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวงจรทฤษฎีสีต่างๆ ซึ่งครูผู้สอนเนี่ยจะทำการสรุปบทเรียน แล้วก็ทำการออกแบบอินโฟกราฟิกให้มีความน่าสนใจ ให้มีความดึงดูดในระดับหนึ่งนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือบทเรียน ต้องสรุปเนื้อหาสำคัญสำคัญให้มาอยู่ในอินโฟกราฟิก 1 แผ่น นี่นะครับ เวลาครูสอนก็จะสอนเนื้อหาหลักๆ ตามนี้ก็จะขยายเนื้อหาตามอินโฟกราฟิกนะครับ แล้วนักเรียนเนี่ยเวลาเมื่อเขาเรียนเสร็จไปเขาก็จะสามารถนำไปทบทวนได้อินโฟกราฟิกแผ่นเดียวง่ายๆเนี่ยครับสามารถขึ้นมาทบทวนได้ตลอดเวลา หลังการสอนหรือว่าตอนจะสอบก็เอามาอ่านครับก็จะ สามารถระลึกได้นะครับว่าเรา ได้ทำการเรียนการสอนอะไรไปแล้ว สาเหตุที่เลือกสื่อนี้ เพราะว่าผมคิดว่าสื่ออย่าง ถ้าเป็นแอปพลิเคชันหรือเกมต่างๆเนี่ย มันดึงดูดความสนใจมากกว่าอินโฟกราฟิก แต่เมื่อผ่านไปแล้วเกมเล่นครั้งแรกครั้งที่ 2 มันก็จะเกิดการน่าเบื่อ มันก็จะไม่เกิดความน่าสนใจแล้ว แล้วที่สำคัญคืออินโฟกราฟิกเนี่ยมันสามารถแสดงเนื้อหาไปได้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ตรงกว่าเกมที่จะดึงดูดความสนใจให้คนมาเล่นเกมนะครับ หรือถ้าจะเป็นสื่ออย่างสมัยก่อนที่อาจจะผลิตสื่อใหญ่ ๆ หรือว่าดูอลังการดูน่าสนใจ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าแบบนั้นนะ มันค่อนข้างลำบากในการที่จะ แพร่กระจายสื่อไปในสังคมยุคปัจจุบันที่ อินเทอร์เน็ต หรือว่าการเรียนออนไลน์เข้ามามีบทบาทนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันไม่น่าจะทั่วถึงเท่ากับสื่อที่มีความง่าย แล้วก็สามารถหยิบขึ้นมาทบทวนได้ตลอดเวลา แล้วก็รวบรวมเนื้อหาให้อย่างอินโฟกราฟิกอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นอินโฟกราฟิกครับ แค่อาจารย์ผู้สอนต้อง สรุปเนื้อหาแล้วก็ออกแบบให้น่าสนใจ อาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะมีประโยชน์ ในการใช้งานไม่น้อยเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ